เรา กำลังถูกขวางกั้นอย่างแรง พ่อบังคับให้แปรแต่งงานกับพี่อดล ให้แปรแต่งงานกับคุณอดล
น้องเปรไปไหนคะ โอ้น้องเปรไปไหนเบอร์
และแปลว่า แปรไม่อยากแต่งงานหรอกค่ะ แต่คุณพ่อบอกว่าถ้าแปรไม่ยอมแต่งงานกับพี่อดลแล้ว พ่อจะดื่มยาพิษ หรือไม่ก็พ่อจะผูกคอตาย
ขณะนี้เรามากับคณะของ
พ่อให้แปรมาบอกกับพี่ยศว่า
นั่งบุมลอยเอาไม่ใช่ครับก็นั่งบูม
พ่อน่ะเป็นเศรษฐีเต็มเปลือกแล้ว
ตะลุงสากลครับวันนี้ก็
การค้าพ่อประสบ
กำลังเดินทางไป
ปัญหาสำคัญคือขาดทุนอย่างย่อยยับ
จังหวัดจันทบุรีครับตอนนี้ยังอยู่ชุมพรเลยครับป่านนี้
หุ้นส่วนของพ่อก็ทรยศหักหลังต่อพ่อ
ก็ไม่ทราบว่าไหนครับไปขับตึงบัตรได้ครับไหนครับ
พ่อเป็นหนี้สินก็รุงรัง
การคาดว่าไม่เกินเที่ยงคืนกับคืนนี้ร่องรอยไปเต็มเกียร์ครับ
พ่อกำลังจะถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลาย พ่อบอกว่าถ้าแปรไม่แต่งงานกับพี่อดล
ไม่ถึงกระตุกจับโกนร่องยางครับ
พ่อจะต้องโดนฟ้องอย่างแน่นอนแต่ถ้าแต่งงานพี่อดลพี่อดลก็รับปากว่า
นั่งติดเลยว่างนี้ครับติดจันทบุรี นั่งกำลังดมนั่งครับตอนนี้
จะช่วยลบล้างหนี้สินในพ่อทุกอย่าง
ทีมงานนั่งของผู้ตลกสากลครับติดตามได้ ผลการเรื่องราวนี้ไปดีหนึ่งเจ็ดกับติดต่องานเกี่ยวกับการแสดงตอนนี้กำลังเต็มครับ
พี่ยศจะว่าไง
ติดไปหมด
ทุกคืนครับเรานอนครับทุกคืนวางนี้
แปร
เราข้าวว่านั่งบูมติดหมากนา
ถ้าแปรไม่แต่งงานก็แสดงว่าพ่อแปรต้อง
ติดข้างบ้านนี่ก็ยังไม่ได้ใจทีแกมานี่ก็นี่มา
อย่าพิษหรือผูกคอตาย
ครับนั่นเลยปนั้นเลยครับติดจานวางนี้ก็ต้อง
เพื่อความกตัญญูกตเวที
ครับ
ยกไปแล้วประอืดก่อน
ที่แปรมีต่อพ่อ
ครับ
พี่คิดว่าแปรควรจะแต่งงานกับคุณอดลนะ
ครับ อ๋ออย่าพูดถึงนั่งต๊อดกับนั่งบูมนี่ก็เรื่องต๊อดเป็นเรื่อง
อดลก็เป็นคนดีด้วยนะ
ธรรมดาครับ
และอดลก็เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยให้ความสุขกับแปร
จะมานั่งแปล น้องแปล
ที่พูดแบบนี้ก็เสมือนว่าพี่ทำไมรักแปร ฝีแปรจ้ะ น้องอย่าเข้าใจผิดคิดเช่นนั้น
น้องแพรไปไหนคะ
ที่พี่พูดนี้พี่พูดด้วยความ
น้องแพรไปไหนคะ
และความรักของพี่ที่มีต่อแปร มันไม่มีสตรีใด
อืม
กระผมนั้นก็มานั่งตั้งสติจะไหว้เจ้าที่คงปาลี แม่นางธรณีที่เป็นไร ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตทั้งไกลและไกลตลอดถึงเทพไทย
อยากดูนี่อยากดูนี่
โนนาในวิมาน
อยากดูอยู่ใกล้ๆทำไมเลยอยากดูก็ดูกันเลย
ผืนไปใต้ไว้ตลอดลงไปจอดนักราชผู้ทรงชาติยิ่งใหญ่
เดี๋ยวส่งสายไป
แล้วก็แพ้ไพศาล
อันนี้แล้ว